ร้อนมากไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราถึงไต้หวันกันแล้วนะทุกคน
Enjoy your trip.
โดนค่าคนขับรถไปโรงแรมเท่าไหร่
1,500 NTD
แต่ถือว่าราคาโอเคอยู่
ดีกว่าไทย
ถูกต้อง
มันแบบเป็นลมเย็นๆ
ลืมแนะนำตัวชื่อไอโกะ and ป๊อกกี้
ป๊อกกี้
ซึ่งเราจะมาส่งป๊อกกี้มาที่ Ming chuan University กันนะคะทุกคน เฮ้ยเสียงเต้แปลกวะ
แบบ
<coughs> เป็นผู้ประสบภัย ลอตตี้
เดี๋ยวมาถ่าย เราจะไปกันตรงตลาดซือหลิน
ซือหลินกำลังจะเดินไป
ถูกอ่ะ ซื้อหลินกันแล้วนะคะ
เดินถึงสักทีไม่ไกลมาก
ใช่ ถ้าเราพูดทุกคนมอง
<laughs>
ที่นี่มีแบบนี้เยอะ นี่แบบนี้ ที่นี่เยอะมาก
ถูกแบบว่ามีหลายตลาดเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่โอ้ยเนี่ยอันนี้ไงที่เขาชอบเล่นกันอ่ะ
ตอนนี้เรามาแวะร้านนี้กันนะคะทุกคนเมนูน่ากินมาก
ปูอะไรคะปูเนี่ยเหรอคะ Meal in Taiwan.
เย้
First meal.
อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่นะนัวๆดี เป็นคนชอบกินมัน
เหมือนร้านใต้หนำเจียงเลย
ร้อน อันนี้
ยัน
เมื่อกี้เราไปซื้อน้ำมาโอกี้ชิมสิ
ใช่ อร่อย
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ ขอชิมได้ไหม
หอม ส้มเช้งคั้น
เปรี้ยวๆดี แต่ว่าอร่อย
ใช่ น้ำส้มแท้แบบแท้
ถูกต้อง ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป Family Mart
ใช่ เกลียว มันมาก มันแบบมันทอดเสร็จแล้วกินเลยแบบมันแบบ
แต่ที่นี่หมาเยอะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรรถไฟฟ้ากัน
ใช่เป็น easy card
เสีย <coughs> ไม่สบาย ชิมค่ะ
รำคาญเราเพราะลูกค้าเขาเยอะ แล้วเราพูดจริงอะเขาไม่รู้เรื่อง
เราก็เลยมาเซเว่นค่ะทุกคน
กริปตอก
ดูดิ คือดูไม่รู้คิดว่าพวงกุญแจ
โทรศัพท์ไม่โล่งอีกต่อไปเพราะเราจะมีกริปตอก
ส่วนเราก็จะมีพวงกุญแจน่ารักน่ารัก
ถูกต้อง
问他，你去问他是芦洲哪里啊？你用泰国话，你要问他芦洲哪里啊？
คนร้อนมากไม่ไหวแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังจะไป Ximending กันนะคะ
อ๋อ
หลังจากเก็บห้องมาเหนื่อย
ใช่หน้าซีดปากซีดแดดแรง
ๆหายไปนานเลยวันนี้
ใช่ คนเยอะมาก
纪念好礼送完为止。
เอาเข้าไปเหรอ หลิน again and again
เพราะว่าที่พักเราอยู่ใกล้ซือหลินนะคะทุกคน
เปล่าจ้ะที่พักเราอยู่ในซือลิน
ถูก หืม เอาไหม
อะไรอ่ะ เสี่ยวหลงเปา
ชิมไหม โหจูจื
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นะคะทุกคน เรากำลังจะเดินไป Ming chuan University กัน เขาบอกว่าเดิน 9 นาทีอะ ตอนนี้เราเดินใกล้ถึงแล้วนะคะทุกคน
Important. Yes. What? You don't have, it's here. This is yours.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่หมิงฉวนใช่ไหม เมื่อกี้ไปส่งป๊อกกี้ที่ออเรียนทัลมา เพื่อนๆน่ารักมากอาจารย์ก็ใจดี แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับโรงแรมไปเก็บของก่อน แล้วก็ค่อยไปวัดหลงซานต่อ ร้อนแบบร้อน แดดเผามาก ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT วัดหลงซาน เดี๋ยวเราจะไป Taipei 101 กันต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปต่อสถานีไทม์ซุยซิงยี่ไลน์อะไรสักอย่างอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพื่อที่จะไป Taipei 101 นะคะทุกคน เสียงเหมือนดีขึ้นแล้วหน่อยนึงเนาะ ตอนนี้เราเจอบ็อกกี้แล้วนะคะ เรานัดเจอกันที่
ที่จงซาน station
ถูกต้องแล้วตอนนี้ก็ดึกแล้ว แต่พวกเราก็กำลังจะเดินไป
โอ้
Q Square เพื่อไปหา Sonny Angel ให้ทุกคน
ถูกอ่อมมากเหนื่อยมาก
รีวิวหน่อยปฐมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
แบบตอน orientation ดีนะ แต่ว่าตอนที่แบบเขาให้ไปเข้าร่วม buddy program อะ คือแบบไม่ค่อย joy เท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยสนุก แล้วแบบ
เราได้เดินทัวร์มอไหม
ได้เดินทัวร์ก็งงงงมาก หลายบันไดมาก หลายตึกมาก แล้วทุกตึกคือเหมือนแบบเชื่อมกันหมดอะจนตอนนี้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตึกอะไรอะ
โอ้โห
เพราะว่ามันเชื่อมกันหมดเลย
แล้วได้เห็นตึกเรียนยัง
เห็นแล้ว ก็โอเค
โอเคทุกคน แต่ว่าย่านจงซานอะรู้สึกว่าเป็นย่าน feel ใจกลางเมืองในกรุงูเทพอะไรแบบนี้
ถ ก ถูกคนมี taste
<laughs> ก็ใหญ่ดี
ใช่ ถนนแบบ โอเค
อืม
แบบ ทางเดิน
ใช่
แล้วคนสุภาพ
อืม คนไต้หวันแบบน่ารักนะ เขาเงียบๆอะ
ใช่ไม่พูดมากสักเท่าไหร่
กลับมาคาฟูอีกแล้วนะคะทุกคน 3-4 ทุ่มไม่หลับไม่นอน เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เจ๊กลับไทยแล้วใช่ไหมป๊อกกี้
ถูก
เพราะฉะนั้น
แล้วเวลานี้บักกี้ก็จะมาเดินเล่นคนเดียว
ถูกคืนนี้เราต้องเต็มที่ไปหยิบรถเข็นก่อน
มาถ่ายก่อนมาถ่ายก่อนปิดท้ายค่ำคืน
หอยนางรม
เออภาษาจีนเรียกว่า ลืมไปแล้วค่ะ
นี่มันจิ้มอะไรเนี่ย
มันเป็น feel เกลือไหมปะ
มัน
อืมใช่ใช่
เอาเหรอมันไม่ใช่พริกไทยดำ
ใช่ ไม่ใช่เกลือ
มาตะเกียบบ้านเขา
อืมพริกไทยผสมเกลือ
อ๋อ
อ๋อ
อร่อยอร่อย
อืม
เนาะ
กรุบกรุบอ๋อ
เป็นไงอ่ะ ตามันเป็นความ
Signs turned off. When opening the overhead.